มีดีรายวันช่วงนี้นะคะ ติดตามการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการบุกจับสายข่าวของนายอำเภอสิงหนคร ทั้งค้ายาและฟอกเงิน หลังตำรวจจับยาได้ล็อตใหญ่ ติดตามรายละเอียดค่ะ กรณีนายธนาศักดิ์ชีวสาโร ชื่อเดิมคือนายจงรักชีวสาโร หรือจงชิงโค หรือจงสิงหนคร ชาวหมู่ห้าตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ถูกระบุว่าเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา และสร้างความกังขาให้กับเจ้าหน้าที่ ก่อนหน้านี้ที่พบว่าได้รับใบอนุญาตอาวุธปืนถึงสองกระบอก ในรถขณะขับผ่านด่านตรวจในจังหวัดสงขลา จนสร้างความฮือฮาและกลายเป็นข่าวโด่งดัง ขณะที่นายปัญญาจินดาวงศ์นายอำเภอสิงหนครชี้แจงว่าสาเหตุที่มีการออกใบอนุญาตให้พกพาอาวุธปืนแก่นายธนาศักดิ์นั้น เนื่องจากทางอำเภอเห็นว่านายธนาศักดิ์น่าจะทำประโยชน์ให้กับหน่วยงานได้ จึงได้มีการดึงเข้ามาเป็นสายข่าวให้กับทางอำเภอที่มีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมา ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบในพื้นที่อำเภอสิงหนครได้พันตำรวจเอกพิสิทธิ์วิเศษวงศ์ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธร Nakhonsithammarat นำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษเข้าชาร์จและคุมตัว นายธนาศักดิ์ชีวสาโร ชื่อเดิมคือนายจงรักชีวสาโรอายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้ต้องหาสำคัญรายนี้แล้ว โดยเข้าคุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเจริญสุข หลังห้างบิ๊กซีตำบลท่าวัง อำเภอเมือง Nakhonsithammarat ตามหมายจับจากศาลจังหวัดแพร่ในข้อหาสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด และได้มีการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน นอกจากหมายจับนี้ก่อนเข้าจับกุมตัวเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายธนาศักดิ์มีส่วนพัวพันกับการขายยาบ้าจำนวน ห้าจุดหก ล้านเม็ด ไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัม ได้มีการขนจากเชียงรายโดยรถบรรทุก สิบ ล้อ ส่งมาอย่างภาคใต้ หลังจากกระจายจนเสร็จได้หลบหนีกบดานที่จังหวัด Nakhonsithammarat โดยยึดของกลางภายในบ้าน พบว่ามียาบ้าจำนวนหนึ่ง อุปกรณ์การเสพ อาวุธปืนสี่กระบอก เครื่องกระสุนนับร้อยนัด เงินสดบัญชีธนาคาร มีเงินหมุนเวียนหลายล้านบาท ทองรูปพรรณอีกหลายรายการ คุมตัวมายังกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธร Nakhonsithammarat พร้อมทั้งของกลาง โดยได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ปปส.ภาคแปด เข้าทำบัญชีทรัพย์สินตรวจยึดตามพรบ มาตรการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และยังตามขยายผลไปยึดรถยนต์อีกห้าคัน ในท้องที่อำเภอพระพรหมจังหวัด Nakhonsithammarat นอกจากนั้นยังมีการขยายผลเข้าไปตรวจยึดทรัพย์สิน ในพื้นที่จังหวัดสงขลาอีกหลายรายการ ชุดสืบสวนระบุว่าได้ติดตามนายธนาศักดิ์มาอย่างต่อเนื่อง ใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เนื่องจากมีอาวุธปืนติดตัวอย่างถูกกฎหมาย และพบว่ามีพฤติการสมคบค้ายาเสพติดรายใหญ่ มีเครือข่ายกว้างขวางอยู่ในนครศรีธรรมราช สงขลา ก่อนเข้าจับกุมพบว่านายธนาศักดิ์ชาวบ้านหลังหนึ่งในซอยเจริญสุข อาศัยอยู่กับแฟนสาวจึงเข้าติดตามและจู่โจม เข้าจับกุมพร้อมทั้งใช้มาตรการยึดทรัพย์ ขณะนี้ในหมายจับสมคบค้ายาเสพติดจากจังหวัดแพร่ ได้เตรียมส่งผู้ต้องหารายนี้ไปยังท้องที่ออกหมายจับดำเนินคดี ส่วนคดีอื่นๆนั้นอยู่ในระหว่างการดำเนินการนำไปสู่การออกหมายจับและใช้มาตรการยึดทรัพย์ตามขั้นตอนแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ตำรวจสันติบาลเลย
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด